สวัสดีค่ะ วันนี้ทำข้าวต้มปลานะคะ ข้างในมีรากผักชี น้ำมันขิง น้ำมันงา เกลือ อันนี้ขิงนะคะ ขิงทอดมันค่ะ นี่ค่ะ ปลาลูกสาวทอดเอาไว้แล้วนะคะ ปลานี้ก็เนื้อปลาทอดแป้งนะคะ กระเทียมเจียว ลูกสาวลูกสะใภ้ช่วยกันทำเนาะอันนี้ น้ำจิ้ม ขิงค่ะ ขิงทอดนะคะ นี่ก็ใบผักชี ปลากระป๋องเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้กินกับข้าวต้มขาวอร่อยนะคะ วันนี้ข้าวต้มปลานะคะ อาหารเที่ยง บางทีก็กินข้าวเนาะ บางทีกินข้าวต้ม บางทีก็กินหมี่ไปบ้างเนาะ เอาอาหารหนักบ้างเบาบ้างค่ะ วันนี้จะกินข้าวต้มปลาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวต้มค่ะ นี่ลูกสาวตักแล้วนะ เนื้อปลา กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวใส่อะไรอีกลูก อันนี้ปลาเต้าเจี้ยวดำเนาะ ปลากระป๋องนะคะ เต้าเจี้ยวดำ อันนี้ชี ขิงนะคะ ขิง ขิงนะคะ อันนี้ปลา เนื้อปลาทอดค่ะ อันนี้หอยลายค่ะ อันนี้กินเอามากินกับข้าวขาวนะคะ
ก็กิน
นี่ค่ะ ข้าวต้มปลา อันนี้หมี่เส้นเล็กเมื่อเช้านะคะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ข้าวต้มปลานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih.